ตอนที่ห้าความลับในอดีตหลังจากที่ต้นและมีนได้ทำพิธีกรรมและอธิษฐานขอความคุ้มครองทั้งสองคนนั่งอยู่ในความมืดที่เต็มไปด้วยความเงียบงันทั้งคู่ต่างรู้สึกว่าพิธีกรรมที่ทำไปนั้นอาจจะยังไม่เพียงพอความกลัวและความสิ้นหวังเริ่มเข้าครอบงำจิตใจของพวกเขาอีกครั้งแต่มีนอพยายามดึงตัวเองออกจากความหวาดกลัวและเริ่มทบทวนทุกสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่พวกเขาเข้ามาเกี่ยวข้องกับแชทที่น่าสยดสยองนี้ต้น นายคิดว่ามันเริ่มจากตรงไหนมีนถามขึ้นในขณะที่นั่งกอดเข่าอยู่ข้างๆต้นต้นถอนหายใจลึกๆแล้วเริ่มนึกย้อนกลับไปมันเริ่มจากแชทนั้น แชทที่เราคิดว่าเป็นแค่เรื่องเล่นๆมันเป็นแชทที่ใครสักคนในกลุ่มส่งมาใช่ไหมใช่มีนตอบมันเป็นแชทที่เราถูกท้าทายให้เล่นเกมผีสางนางไม้ที่บอกว่าถ้าไม่ทำตามคำสั่งจะต้องพบกับสิ่งเลวร้ายเราทุกคนเล่นตามกันไปเพราะคิดว่าเป็นแค่เรื่องตลก แต่หลังจากนั้นไม่นานก็เริ่มมีสิ่งแปลกๆเกิดขึ้นกับพวกเราทั้งสองคนเริ่มตระหนักได้ว่าความผิดพลาดอาจเกิดขึ้นจากการที่พวกเขาไม่เชื่อและไม่ให้ความสำคัญกับสิ่งที่พวกเขาเริ่มทำลงไปพวกเขานึกถึงคำสั่งในเกมที่พวกเขาอาจจะไม่ได้ทำตามหรือทำผิดพลาดไปบางอย่างเราต้องจำให้ได้ว่ามีคำสั่งอะไรบ้างที่เราอาจจะละเลยหรือทำผิดไปต้นพูดอย่างตั้งใจบางทีคำสั่งพวกนั้นอาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เราต้องเจอกับสิ่งเหล่านี้ทั้งสองพยายามทบทวนความจำเกี่ยวกับเกมผีที่พวกเขาเล่นในแชทซึ่งมีคำสั่งหลายอย่างที่พวกเขาถูกท้าทายให้ทำเช่นการถ่ายรูปในกระจกตอนเที่ยงคืนการเขียนชื่อตัวเองบนกระดาษแล้วเผาทิ้งการเอ่ยคำพูดบางอย่างในความมืดแต่พวกเขาก็จำไม่ได้ทั้งหมดว่าทำตามทุกคำสั่งหรือไม่ถ้าเราไม่ได้ทำตามคำสั่งทุกอย่างหรือทำไม่ถูกต้องนั่นอาจเป็นเหตุผลที่ทำให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นมีนสรุปต้นนั่งคิดและพยายามหาทางออกบางทีถ้าเราลองทำตามคำสั่งเหล่านั้นอีกครั้ง แต่ทำให้ถูกต้องทุกอย่างอาจจะเป็นทางเดียวที่จะหยุดยั้งมันได้มีนมองไปที่ต้นด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวังนายคิดว่าเราควรลองทำไหมมันอาจจะเป็นทางเดียวที่เราจะรอดต้นพยักหน้าเราต้องลอง เราไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้วทั้งคู่ตัดสินใจที่จะทบทวนคำสั่งทุกอย่างในเกมผีที่พวกเขาเคยเล่นและเริ่มทำตามอย่างถูกต้องพวกเขาจัดเตรียมสิ่งของต่างๆที่จำเป็นและพยายามทำทุกอย่างให้แป๊ะตามคำสั่งในเกมในขณะที่พวกเขาทำพิธีกรรมตามคำสั่งในเกมทั้งคู่ต่างรู้สึกถึงความหวังที่ริบหรี่ในใจของพวกเขาหวังว่านี่จะเป็นวิธีเดียวที่จะหยุดยั้งความสยดสยองนี้ได้หลังจากที่ต้นและมีนอพยายามทำพิธีกรรมตามคำสั่งในเกมอย่างถูกต้องที่สุดพวกเขานั่งรอคอยด้วยความหวังว่าทุกอย่างจะจบลงเสียทีแต่ความเงียบที่ตามมากลับไม่ได้นำพาความสงบสุขอย่างที่พวกเขาหวังไว้ทันใดนั้นเสียงแจ้งเตือนจากโทรศัพท์ของต้นและมีนก็ดังขึ้นพร้อมกัน เสียงนั้นเหมือนกับเสียงสัญญาณความตายที่กำลังเข้ามาใกล้ทุกครั้งที่เสียงนั้นดังขึ้นความหวาดกลัวก็ยิ่งก่อตัวในใจของทั้งคู่ไม่จริง เราทำตามทุกอย่างแล้ว มีนร้องขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ต้นหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูข้อความที่ปรากฏบนหน้าจอทำให้หัวใจของเขาหยุดเต้นชั่วขณะมันเป็นข้อความจากแชทที่เริ่มต้นเรื่องราวสยองขวัญทั้งหมด คุณคิดว่าคุณจะหนีรอดได้งั้นหรือ เกมยังไม่จบ และเกมสุดท้ายกำลังจะเริ่มขึ้น ข้อความนั้นทำให้ต้นและมีนตระหนักว่าพวกเขาไม่มีทางหนีจากเกมนี้ได้ไม่ว่าจะพยายามทำพิธีกรรมหรือตามคำสั่งอย่างถูกต้องแค่ไหนความตายก็ยังคงตามหลอกหลอนพวกเขา ต้น เราจะทำยังไงดี มีนถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือน้ำตาเริ่มไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ต้นรู้สึกหายใจติดขัดเขารู้สึกเหมือนถูกจับอยู่ในกับดักที่ไม่มีทางออก เรา เราต้องคิดว่าเกมนี้ต้องการอะไรจากเรา มันต้องมีเหตุผลบางอย่างที่มันเลือกเราและทำไมมันถึงไม่ปล่อยพวกเราไป มีนพยายามคิดตาม หรือมันต้องการเล่นกับเรา ทรมานเราด้วยความหวาดกลัวจนกว่าพวกเราจะยอมแพ้ ทันใดนั้นเสียงแจ้งเตือนจากแชทก็ดังขึ้นอีกครั้งครั้งนี้ข้อความใหม่ปรากฏขึ้น เกมสุดท้ายตัดสินชีวิตหรือตายไปพร้อมกับความลับ ข้อความนั้นทำให้ทั้งต้นและมีนหยุดคิดพวกเขารู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างที่พวกเขาพลาดไปหรือบางทีอาจจะมีความลับบางอย่างที่พวกเขาเก็บซ่อนเอาไว้ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้พวกเขาต้องเผชิญกับความสยดสยองนี้ ต้นเริ่มนึกย้อนกลับไปถึงเรื่องราวในอดีตความลับที่เขาไม่เคยบอกใครและเขาสงสัยว่าอาจจะเป็นต้นเหตุของเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ มีน นายมีความลับอะไรไหม อะไรที่นายเคยทำผิดหรือไม่เคยบอกใคร ต้นถามด้วยความกังวล มีนหยุดคิดและเริ่มรู้สึกถึงความกลัวที่ซ่อนอยู่ลึกในใจของเธอ ฉัน ฉันเคยทำอะไรบางอย่างที่ไม่ดี แต่มันเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ล่ะ บางที มันอาจจะต้องการให้เรายอมรับความจริงและเผยความลับนั้นออกมา ต้นเริ่มคาดเดา บางทีนี่อาจจะเป็นวิธีเดียวที่จะยุติทุกอย่าง ทั้งสองคนตัดสินใจว่าพวกเขาจะต้องเปิดเผยความลับที่เก็บซ่อนเอาไว้พวกเขานั่งลงและเริ่มเล่าเรื่องราวในอดีตที่พวกเขาไม่เคยบอกใครมีนเปิดเผยเรื่องราวที่เธอเคยกระทำผิดและเก็บซ่อนความลับนั้นมาอย่างยาวนานในขณะที่ต้นก็เปิดเผยความลับที่เขาเก็บงำมาตลอด เมื่อพวกเขาเล่าความลับจนจบเสียงในแชทก็ดังขึ้นอีกครั้งข้อความสุดท้ายปรากฏขึ้นบนหน้าจอ คุณได้ทำตามข้อกำหนดของเกม แต่ความตายไม่อาจหลีกเลี่ยง ในชั่วขณะนั้นแสงไฟดับลงเสียงกรีดร้องที่ไม่อาจอธิบายได้ดังก้องไปทั่วบ้านของต้นความมืดครอบงำทุกสิ่งและทั้งต้นและมีนรู้ว่าพวกเขาไม่สามารถหนีจากชะตากรรมนี้ได้ไม่ว่าพวกเขาจะพยายามแค่ไหนก็ตาม ตอนต่อไปพิธีกรรมจะสามารถย้อนรอยและแก้ไขความผิดพลาดได้หรือไม่ ความพยายามของต้นและมีนจะหยุดยั้งความตายได้หรือจะนำพวกเขาไปสู่จุดจบที่เลวร้ายกว่าเดิม